ประโยชน์ของแอปนี้นะครับทำให้เรานะครับ สามารถที่จะ การวางแผนในอนาคตนะครับเช่น สมมติว่าพรุ่งนี้เราจะเกี่ยวข้าว สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะครับวันนี้พบกับผมนะครับหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านนะครับ วันนี้เราก็จะมา แนะนำนะครับ การใช้เทคโนโลยีในการทำการเกษตรนะครับ วันนี้เราก็จะมาเน้น เกี่ยวกับ การใช้แอปนะครับแอป เกี่ยวกับ การพยากรณ์ พยากรณ์อากาศนะครับก็คือ เช่น ฝนตก
อย่างเช่นนะครับ
แดดออกนะครับ
การสูบน้ำ
แล้วก็พวกลมทั้งหลายนะครับ ยุคนี้นะครับ เทคโนโลยีเขาก็จะเข้าเกี่ยวเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น คอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ นี่ครับอย่างยิ่งนะครับก็คือสมาร์ทโฟนนะครับสมาร์ทโฟน สมาร์ทโฟนนี่ มีผลต่อชีวิตประจำวันของเราค่อนข้างจะ มากเลยทีเดียวนะครับเพราะอะไรนะเพราะว่า สมาร์ทโฟนเครื่องเดียวนะครับที่มีใช้ในปัจจุบันครับเขาก็จะมีแอปพลิเคชันหลายๆอย่างนะครับ ที่เป็นประโยชน์นะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชันหนึ่งก็คือ แอปการพยากรณ์อากาศนะครับ แอปพยากรณ์อากาศของ ของเรา ของตอนนี้นะก็มีใช้ ประมาณสัก เจ็ดแปดแอปนะครับแต่วันนี้เราก็จะมาแนะนำแอปที่ ที่ใช้ง่ายนะครับก็คือแอปพยากรณ์อากาศครับก็คือนี่ครับท่านผู้ชมมาดูนะครับ โอเคนะครับคือแอปนี้นะครับผมแนะนำนะครับก็คือแอปพยากรณ์นะครับพยากรณ์อากาศนะครับ ก็จะบอกนี้นะครับ อ่าให้ท่านผู้ชมนะครับอ่าไปดาวน์โหลดมาใช้นะครับสำหรับใครที่มีสมาร์ทโฟนนะครับ นี่ครับเข้ามาครับอันนี้นะครับเขาก็จะบอกพิกัดนะครับ สมมติว่า อ่าผมอยู่ตำบลบ้านค่ายอ่า อ่าเขาก็จะบอกพิกัดมาเลยครับตำบลบ้านค่ายนะครับแอปนี้บอกอะไรบ้าง แล้วก็อุณหภูมิตอนนี้เท่าไหร่นะครับ อ่ายี่สิบเก้าองศานะครับ ลักษณะอากาศเป็นไงครับ แดดจัดบางส่วนครับอ่าอันนี้ครับตอนนี้ ไม่มีฝนนะครับ ช่วงนี้ไม่มีฝนแดดนะครับมีแดดนะครับ อ่าแล้วข้างล่างนะครับ ก็จะบอก อ่า พยากรณ์อากาศ ตอนประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ อุณหภูมิ ยี่สิบแปด องศามีฝนนะครับ ส่วน สิบแปดนาฬิกานะครับอ่าจะมีแดดบ้างนะครับนิดหน่อย ส่วนต่อมานะครับก็จะบอกพยากรณ์บอกว่า สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีพระอาทิตย์จะตกนะครับ อ่าแล้วก็ประมาณ สิบเก้านาฬิกาแล้วก็หนึ่งทุ่มนะครับก็จะ มีเมฆนะครับมีเมฆเฉยๆสองทุ่มฝนตกนะครับนี่นะครับ
อย่างเช่นนะครับ
ดีมากนะครับแล้วก็จะบอก
การสูบน้ำครับก็จะมีสูบ
พยากรณ์อากาศพรุ่งนี้นะครับอ่าพรุ่งนี้ แล้วก็วันนี้นะครับวันนี้ก็ประมาณ อ่าวันนี้มีฝนบ้างนะครับพรุ่งนี้ก็จะฝนตกนะครับแต่เหมือนเมื่อคืนเนี่ยครับประมาณวันที่เก้านะครับ ถ้าสมมติว่าเราจะเกี่ยวข้าวนี่เกี่ยวได้ครับวันที่เก้านี่ไม่มีฝนนะครับ อ่าวันที่สิบก็ไม่มีฝนนะครับเขาจะบอกเรียลไทม์ อ่า จะตกอีกทีนะครับประมาณวันที่สิบสองนะครับจะมีฝนแต่ไม่ไม่หนักนะครับ แล้วก็ตัดมาเขาก็จะมีบอกรายละเอียดอ่าพรุ่งนี้นะครับ อ๋อไม่ใช่โทษทีวันนี้นะครับวันนี้พระอาทิตย์ขึ้นประมาณหกโมงนะครับหกโมงสองนาทีนะครับแล้วก็จะตกประมาณ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีเนี่ยครับนี่ครับท่านผู้ชม แล้วก็จะบอก อ่าอุณหภูมิอ่อนไหวสามสิบสามองศาแล้วก็ความชื้นสัมผัส เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลมแรงประมาณสี่นอตนะครับอ่านี่ครับ อันนี้ความอันนี้ความดันอากาศนะครับเนี่ยครับอ่า ดีมากครับท่านผู้ชมครับ แอปนี้นะครับ แอป พยากรณ์อากาศนะครับ ให้ท่านผู้ชมโหลดมาใช้ได้นะครับดีมากเลยนะครับ ประโยชน์ของแอปนี้นะครับทำให้เรานะครับ สามารถที่จะ การวางแผนในอนาคตนะครับเช่น สมมติว่าพรุ่งนี้เราจะเกี่ยวข้าวนะครับ เราก็ต้องดูแอป พยากรณ์อากาศ ตัวนี้ว่าพรุ่งนี้เป็นไงมั่งครับถ้าสมมติว่าเรา จะเกี่ยวข้าวพรุ่งนี้ต้องฝนไม่ตกนะครับเพราะว่าถ้าเกี่ยวข้าวปุ๊บฝนตกมีปัญหาแน่นอนครับหนึ่ง ความชื้นมาแน่นอนครับสอง น้ำนะครับน้ำในบ่อครับน้ำในวิ่งนาเรานะครับ น้ำที่วิ่งนา เยอะอย่างนี้เกี่ยวข้าวนี่ความชื้นสูงแน่นอนครับ อย่างเช่น อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ การทำนานะครับการทำนาถ้าทำนา อ่าทำนาปังนะครับก็จะมีการสูบน้ำเข้าสูบน้ำออกนะครับ การสูบน้ำเข้าน้ำออกถ้าสมมติว่าวันนี้เราสูบน้ำนะครับสูบน้ำแห้งแล้วคือเราจะเกี่ยวเตรียมตัวเกี่ยวเกี่ยวข้าวแล้ว อ่าจะเตรียมตัวเกี่ยวข้าว ถ้าเราสูบน้ำแห้งวันนี้ เราไม่ได้ดูพยากรณ์อากาศนะครับ พรุ่งนี้สมมติว่าพยากรณ์อากาศฝนตกนะครับ แล้วก็ อ่าเหนื่อยฟรีนะครับก็คือสูบน้ำแล้วฝนตกมาน้ำก็จะเต็มนาอีกครับอันนี้คือประโยชน์ที่ ที่ดีนะครับ ที่ใช้ในการ อ่าพยากรณ์อากาศได้ล่วงหน้านะครับ อันนี้เราก็จะแนะนำสิ่งที่ดีๆนะครับ ฉะนั้นนะครับ ใครมีสมาร์ทโฟนครับ ก็ ถ้าใครใช้เป็น Android นะครับก็สามารถจะดาวน์โหลดมาเลยนะครับที่ App Store นะครับ หรือว่าเป็นระบบ iOS นะครับ ของ iPhone นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราค่อยไปศึกษาที่หลังนะครับอันนี้คือเราจะมาแนะนำนะครับว่าการใช้เทคโนโลยีเข้ามาในการทำการเกษตรนะครับ มันมีทั้งข้อดีนะครับทั้งข้อดีแล้วก็ วิธีการวางแผนนะครับว่า พรุ่งนี้ทำอะไรได้บ้าง พรุ่งนี้ไม่สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ อ่า อันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับ ข้อดี เราจะแนะนำสิ่งที่ดีให้กับ ท่านผู้ชมนะครับสำหรับ เอ่อ การทำการเกษตรยุคใหม่นะครับ เราก็ต้องพึ่งเทคโนโลยีนะครับเราต้องใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์เพราะว่า เราก็จะสามารถวางแผนเกี่ยวกับ การทำการเกษตรได้เลยนะครับ ก็ถือว่าแอปนี้นะครับผม ให้ความแม่นประมาณสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ สำหรับแอปพยากรณ์อากาศนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหน อ่า ยังไม่มีนะครับก็ดาวน์โหลดเข้ามาใช้ได้เลยนะครับฟรีนะครับแอปนี้แอปฟรีนะครับ หรือบางโทรศัพท์เขาจะติดตั้งมาให้ได้เลยนะครับบางโทรศัพท์บางตัวครับ อย่างเช่นของผม vivo นะครับอันนี้เราไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ เราซื้อมาครับ แอปนี้จะติดกับโทรศัพท์มาได้เลยนะครับ คือแอปพยากรณ์อากาศครับ แอปนี้ดีมากครับหรือว่า อ่าเราจะไป อ่า ดาวน์โหลดแอปอื่นก็ได้นะครับ ที่ที่สามารถพยากรณ์อากาศค่อนข้างจะปัจจุบันเทคโนโลยีพวกนี้ค่อนข้างจะแม่นยำครับ แม่นยำค่อนข้างจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ บางแอปก็จะ รู้เวลา อ่า รู้เวลา รู้สภาพอากาศค่อนข้างจะแม่นยำนะครับ ไม่เฉพาะเกษตรกรนะครับอย่างเช่นอ่าเราจะเดินทางไปท่องเที่ยวอย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือสมมติว่าเราจะไปท่องเที่ยว สมมติว่าเราจะมาท่องเที่ยวระยองนะครับ อ่าก่อนเราออกเดินทางเราก็สามารถที่จะ ดูพยากรณ์อากาศเรียลไทม์ได้ก่อนนะครับ ถือว่า มาเที่ยวทะเลถ้ามาเที่ยวทะเลฝนตกนี่ก็หมดสนุกครับ ฉะนั้นนะครับ อ่า แอปนี้ผมว่าถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆและก็ท่านผู้ชมนะครับ อ่า ไปดาวน์โหลดมาใช้นะครับอันนี้ผมผมผมก็ดาวน์โหลดมาใช้ อ่าใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเช่นการเดินทางการทำการเกษตร การสูบน้ำเข้านาการสูบน้ำออกจากนานะครับ ก็จะมีหลายๆ หลายๆอ่า อริยบทหลายๆกรณีนะครับเป็นแอปที่มีประโยชน์มากๆนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาแนะนำสิ่งดีๆให้กับ ท่านผู้ชมนะครับว่าเอ่อ การทำการเกษตรในยุคปัจจุบัน เราก็สามารถที่จะ ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเทคโนโลยีนะครับเข้ามาช่วยของเราได้นะครับ อ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ